สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าวันนี้แม่ผัดมะเขือนะคะผัดมะเขือยาวใส่หมูสับค่ะเพื่อนๆจ๋าราดข้าวเปล่าร้อนๆเลยค่ะวันนี้ทานแค่นี้นะคะเพื่อนๆจ๋าผัดมะเขือยาวราดข้าวค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ หน้าตาน้องเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่น่าทานมากๆเลยมะเขือยาวราดข้าว มาทานข้าวกันนะคะมื้อเช้านะคะวันอังคารที่28จ้ามกราคมนี่มาทานกันข้าวเปล่า มะเขือยาวแม่ก็จะหั่นเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าหั่นอย่างนี้เลยผ่าเลย เพื่อสะดวกในการทานแล้วก็เวลาผัดน้ำซอสอะไรเพื่อจะเข้าซึมไปถึงมะเขือแล้วมันจะทำให้ชุ่มฉ่ำและอร่อย ใส่ใบกะเพราหมูสับพริกนิดเดียว ประหยัดเพื่อนๆทำกับข้าวทานบ้าง มะเขือยาวค่ะ ใส่กะเพราโหระพาพริกไทยน้ำซอส ซอสฝาเขียวแค่นั้น กลิ่นหอมมันก็จะได้มาจากกะเพรารสชาติก็ได้จากเครื่องปรุงที่เราปรุง เค็มหวาน นะคะ ความกรุบกรอบนุ่มนิ่มก็ได้มาจากมะเขือค่ะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ กินเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวน้ำหนักขึ้นเกินตัวเพื่อนๆจ๋า กิน ให้พอดีเดี๋ยวพอขึ้นนานๆเข้าขึ้นไม่รู้ตัว ขึ้นน่ะง่ายลดลงอ่ะยากเพื่อนๆ มะเขือยาวราดข้าวค่ะ ร้อน ข้าวร้อน ควันข้าวความร้อนยังอยู่เลยเพื่อนๆ หอมใบกะเพราอ่ะเพื่อนๆจ๋าผัดมะเขือยาวแม่ชอบกลิ่นใบกะเพรา มะเขือยาว ปีนี้พี่แม่ไม่ได้ไหว้ตรุษจีนเลยเพื่อนๆปีที่แล้วยังไหว้ ปีนี้อะไรๆไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพื่อนๆจ๋าไว้ไหว้ปีหน้า ร้อนเพื่อนๆกินร้อนๆแต่อร่อยนะร้อนมากก็ไม่ได้เพื่อนๆเจ็บลิ้นเจ็บเพดาน ใส่หมูสับเพื่อนๆพริกไปหน่อยนึง อร่อย มะเขือยาวอ่ะเพื่อนๆผัด ให้มันยวบนะคะเพื่อนๆน้ำซอสเข้าไปในมะเขือยาวอ่ะมันจะหวานอร่อยรสชาตินุ่ม เข้าไปแทรกนะเพื่อนๆเนี่ย มันจะอร่อยเลยเพื่อนๆรสชาติกลมกล่อมเลย เสียดายผัก เอาผักในถังที่เหลือๆเพื่อนๆมาทำ อากาศก็ไม่ดีเพื่อนๆภูมิแพ้ก็กำเริบฝุ่นก็เยอะ น่าลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ